สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะที่ซ่องสาวบีวคนบ้านป่าสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี FC ทุกๆท่านเนาะหรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบีวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นเฮือนสาวบีวเองเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวบีวก็สิพาพี่พาน้องมากินตำเนาะ ตำตีนพี่น้องตำตีนไก่เนาะ แต่ยังบ่ทันได้อันนั้นพี่น้องยังบ่ทันได้ตำดอกเนาะสบิวอันตามแต่ เครื่องมันมาเนาะสิมาอันสั่วเอาอยู่พี่แหละพี่น้องอยู่ห่มกกม่วงเฮาพี่แหละเนาะแคมทางพี่ วันนี้สบิวกะสิพาพี่พาน้องมากินตามตีนเนาะพี่น้องกับปลาหมึกแน่เนาะ กินกับซาแมงปอพี่น้องสองคนนี่แหละเนาะ เซฟนุ่ยบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยพากันกินสองคนเนาะวันนี้ไปพี่น้อง มาเบิ่งเฮาสิยำ ตีนไก่เนาะบ่แม่นยำแหละตำมาเลยพี่น้อง แต่ยังพันได้ตำเนาะตำแต่เครื่องมันมาแต่ยังบ่ได้ตำสตีนมาเนาะพี่น้องนี่พี่น้องแต่อันน่ะมันสมิวก็ตำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นตีนไก่อะไรพี่น้อง นี่ ตีนไก่เนาะพี่น้องมันเป็นเล็บมือนางถ้าเล็บมือนางสิบ่มีกระดูกเพิ่นว่าเนาะ ก็สิมีปลาหมึกแน่พี่น้อง
หลายคนก็ฮ้องบ่คือกัน ความหมายแตกต่างกัน
ปลาหมึก
เฮาละฮ้องควบสองโลด
มีปลาหมึก
<laughs> จบ
บ่จักตีนไก่บ่จักนิ้วมือนางบ่
เออ
อ่ะฮะผักเฮาพี่น้องของเมี่ยงเฮาก็สิมีผักหอมเปรย์แล้วก็ผักสลัดเนาะ อันนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องลงมือยำเลยเนาะ
เออ ตอนนี้สาวบีวก็เริ่มลงมือแล้วพี่น้อง
ยำกระดูกก็ได้บ่
เออ
แบบบ่ได้ตัดตีนได้พี่น้องเลยเอาเป็นอันนี้เลย
ใส่กระตุกบากใหญ่ แล้วก็ เพิ่นก็คือสิอัน เอาน้ำมันน่ะเทลงเลยเนาะเห็ดกินกันเองเฮาอันนี้ บ่ได้อีสังมากมายเนาะพี่น้อง
ลืมข้าวปุ้น
แน่น
กระปุ้นอยู่เฮือนไผ่ผม
แดงจึงคืนจ้ะ มีแต่มักเล่นเนาะแดง
เอาบ่ข้าวปุ้น อ๋อตอนปลาหมึก
ว้าวแล้วเฮหัน
อ๋อตัว อาหารที่อย่างเฮา
สวยเลย
แดงคักดีเนาะ
แดงแต่บ่เผ็ดดอกมันแดงมักเล่น
ซีมดูซีมดู ซีมซีม สปอซีมก่อนพี่น้อง เป็นอะไร
ได้แล้วได้แล้ว
แซ่บ ยุบเอาบอลกระปุ่นนี่
ยุบเอานะ เขาเที่ยงเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเนาะ เขาเที่ยงวะ เขาบ่มีดอก กินซื่อๆนี่แหละเนาะ
นี่พี่น้องแล้วอะไรนี่
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะสบายดีแล้วก็สบายดีอีกเนาะบาริกาสิพาพี่พาน้องมากินตามตีนไก่เนาะพี่น้องกับสามเมงปอสองคนเต็มกระโตกพี่น้องนี่
สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง สองคนเฮามันเสื้อน้ำบวง
มอสกินบ่วง มีขนมจีนพร้อมพี่น้อง
เที่ยงไงลง มันนี่ลุยตำตีนไก่ใส่กับอันปลาหมึกเด้อพี่น้อง กิน ลิ้นซื่อๆเนาะ <laughs> บ่ได้กินกับข้าวกับน้ำดอกมื้อนี้ก็ได้
ทำกินอะไรนี่เบิร์ด
มันกินอลีเบิดกินลิ้นอันนี้กินลิ้น
พี่น้อง
มีขนมจีนนำข้าวปุ้นเนาะ เห็นเห็ดเป็นตีนเลยเบิดตีนเนาะชื่อว่าเห็ดเป็นตีนใช่หรอ <laughs> เป็นเห็ดเบิดตีนนะผม
กินสองคนนี่แหละอีพ่อกับบาจมพรเพิ่นกาอยู่เมื่อหน้าพี่น้องสวิวบ่ได้ออกหน้าเนาะมื้อนี้มัดตลาดกับซาเมงปอก็สวยแหละ
เขาจะด่าหัวแหละ
นัว พี่น้อง
เสร็จเป็นแผ่น
ปันกันบ่ ปันคนละอันบ่จะเอาตัวนี้คนเอาตัวนี้
เอาเลยได้
ตำเองบัดเพชรเองบัดนี่
เฮ็ดนะ เฮ็ดแห้งอยู่หรอ กินอยู่ใต้ห่มม่วงเด้อมันก็ขนมจีน บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้อง แดดแหมเนาะ ช่วงนี้ฮ้อนอากาศฮ้อนกำลังมาเลย สงกรานต์เนาะเดือนไหนแล้วว่าสงกรานต์ก็ได้ เป็นอย่างได้ฝั่งไทยปีนี้เขาเปิดให้ลิ้นอยู่บ่พี่น้อง
สบิวกับซามแมงปอสีอัน ขามปลาลิ่นอยู่พูพี่น้อง
บ้าคักเด้แต่ละปีนี่ลิ้นแถวอันสีลม แถวสีลม คนมันเล่าหลายหลาย
พี่น้อง
ใส่มือยกพี่น้องเองใช่ กินช่องคนฮะ
สิบดอยู่บ้านลายฮะ
สิใกล้แคมทางหน่อยหนึ่งเนาะ ดอกผักติ้วก็กำลังดอก
ซากุระเมืองลาวพี่น้อง
ซากุระเมืองลาวเฮา ใคร
จักนึกง่อยมามักม่วง
มะม่วงช่วงนี้กำลังอันใหญ่พี่น้อง
ระบาดนะพี่น้องมักม่วงปีนี้ แบบเดียวกับมักโมเลยมักโมมักซาลีกับระบาดคือโควิดนี่พี่น้องเอ้ยโควิดเป็นน้องอีก
ช่วงนี้บ่ บันทึกบันแพง ลมพัดเย็นดีอะไรเนี่ย
นอนเว้นเนาะ
มันหมูแดงไข่ได้แท้ พอถ้าบิวเอามาปล่อยใส่เนาะ แล้วบ่ให้คอยหลัก
ถ้าแมงปออยากแง่หมดแดงคอย
หั่งกำลังก่อใหม่สิมีเบิดได้
มีดิ นักอะไรบ่เคยแง่ในนี่จักเถื่อมันแต่อยู่บนนา
ช่วงนี้ค่ะใบมันหล่นใบไม้หล่น แบบ มันป่งใหม่นิดหน่อยน้อยๆหั่งน้อยๆในเน็ตค่ะ มันแดงมันอันไข่เลยไข่กระเบ้งเลย
ครับ พี่น้องในชาบิวก็ จีกปลาหมึกเนาะบัดนะ
เลยตอนปลาหมึกเลย
ปันกับกระชาแมงปอคนละตอนพี่น้อง
แล้วก็จะกินได้หรือบ่ทำเพิ่นเนาะ เฮ็ดตอนบาดไงเลย
บ่มีมีดก็สิเฮ็ดตอนใหญ่พี่น้องมีดบ่เห็น มีดเสีย
เฮ็ดได้แล้วจังเห็นมีดบ่ เด็ดห่อนสิจ้าเฮ็ดอีช่างเนาะอยู่หั่นอยู่นะ
ไหลหดน้ำก็ได้ทอดแดดไป เดือนหน้าก็ได้ไหลหดน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย
เข้าไปไล่ทางใดไล่แถวเดินเฮานี่แหละ
ตามเองกับเพชรเองบัด
แถวอื่นบ่ฮู้ว่าเขาสิเปิดให้เล่นหรือบ่เนาะ
กินนะเขาก็จะกินนะเพื่อนเขา
ไปทางอื่นเขากินเรือนเฮามันง่าย กินอยู่บ้านเฮา
กินน้ำเขียวพี่น้อง บ่มีเงินซื้ออันเสื้อหัวกุดบ่ เมาน้ำกับเมาแดดอ๋อ
เพราะเป็นพิธีเหรอ
เย็นคักเนาะ
เย็นยังว่าเย็นเย็นเย็น
พี่น้อง
นอนเย็นคัก
ตะกี้เขาว่าเฮือนข่อยนี่ ตะบิดหมู่ บัดนี้มีคนมาตั้งอีก นั่นก็จะอยู่วังกลางแล้วล่ะ
เริ่มขยายออกขยายออกเลย ปลาก็เริ่มหายากแล้วไป
บัดนี้แล้วสาบิวสิเปลี่ยนชื่อซ่องใหม่พี่น้อง ป่าสิเบิดแหละ ครับ
เป็นชื่อชาบิวกลางบ้าน
สบิวบ้านกลางป่ะ เอาแม่ขนมจีนตัวนี้ แม่ปลาหมึก ปลาหมึกนี่ต้มเฮิงพดบ่
เป็นไง
มันเปื่อยพด มาเด้อ
เด้อไปเด้อ
ปอจำแมงปอพี่น้อง
เจ้าเราสิไป
เป็นไงไข่มดแดง เราจะไปยิงกระต่าย น้ำมันอยู่พี่ กาบมังนาว
เป็นอะไร
กินกาบมังนาวก่อน
แซ่บอ่ะ
แซ่บปลาล่ำปลาเรือ ส่งมาที่
จะหากินงานนี่โอ้ยแดดร้อนตาย
จะคือหากินอย่างแต่ละมื้อ ซาลาเปาเอิ้นหยังเด้ น้ำให้งัวให้ควายกับบ่มีแล้วยามนะ
อีต้นงอควายนะ
น้ำในหนองกับบ่มีเลยยังน้อยเดียวนึง
คิดง่ายไหมวะ
มันอะไรอยู่ พี่น้อง
ปลาหมึก มักกินอันน่ะ อีจังมันกระดดกระดดกระดดนะยังมาละ
อันนี้มันเนี่ยกระดูกอ่อนมันเนี่ย
อืม
แต่บ้านก็จะเอิญยัง บ้านเขาเอิญอันกระดูกอ่อนมัน
ปดปดปด
ครับ เอาผักมากินกับลาบบ่ ผักให้บ่
ลืมเหี่ย
ให้พี่น้องเอ้ย หมุดแดงคุมาใส่นี่อยู่ นั่งเต็มกระโตกเลยพี่น้อง
เผ็ดเลยตา
นั่นบ่อิ่ม
เผ็ดเลยท้อง
ผักเอาเนี่ย ลืมผักหอมผักหอมเปรย์บ่ ในหน้าค่ะบ่มีใบมีแต่อีหยังก็น้ำมันบ่เขาจะเอิ้น
ดอกมันบ่
บ่มีใบนะ แต่ปลูกก็บ่ได้กินเลยปันว่า เผ็ด เผ็ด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 พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็พาพี่พาดอกกินตามมันตีนไก่ใส่ปลาหมึกกับซาแมงปอก็อิ่มไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ เผ็ดเผ็ดเนาะตามเองกับเผ็ดเองเนาะสำหรับคลิปที่พาพี่พาน้องกินตำเนาะก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซาบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นซาบิวเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ